วัยเด็กที่น่าเวทนาและความรักที่ผิดเพี้ยนของคนเป็นแม่ คดีอันแสนเศร้าอีกคดีหนึ่งของเกาหลีใต้ เรื่องราวในคราวนี้เป็นคดีของสองแม่ลูกที่เกิดขึ้นในเมืองChangwonซึ่งอยู่ทางชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของเกาหลี ที่มีประชากรมากกว่า1 ล้านคน แม้เมืองจะไม่ใหญ่แต่ก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามเหมาะแก่การอยู่อาศัยเป็นอย่างยิ่ง สองแม่ลูกคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองChangwonแห่งนี้ นั่นคือนางคิมผู้เป็นแม่อายุ 51 ปี และลูกสาวของเธอปาร์คเสี่ยวจิงวัย 22 ปี ผู้ดูแลในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้กล่าวว่าปกติแล้วนางคิมจะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟตรงเวลาทุกเดือน แต่ว่าในเดือนสิงหาคมปี 2020 เธอกลับหายหน้าหายตาไป กระทั่งผ่านไปประมาณ1 สัปดาห์ผู้ดูแลในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้จึงได้ลงไปหาเธอที่ห้องเคาะประตูอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ และต่อมาไม่นานผู้เช่าที่อยู่ในชั้นเดียวกันก็บอกว่าเขาได้กลิ่นเหม็นแปลกๆคล้ายกลิ่นอาหารบูด แต่ตอนนั้นตรงกับช่วงที่เกาหลีมีฝนตกชุก ทุกคนเลยคิดว่าอาจเป็นเพราะอากาศชื้นเลยทำให้มีกลิ่นเหม็นอับ วันที่ 5 กันยายนปี 2020 เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ข้างห้องของนางคิมพบว่ามีแมลงวันเยอะมากในบริเวณระเบียงของเธอ เธอรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล จึงได้โทรแจ้งตำรวจ และเมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาก็ช่วยกันงัดประตูห้องของนางคิมก่อนจะพบกับสองศพที่นอนอยู่เคียงข้างกัน โดยมีสภาพเน่าเปื่อยจนไม่สามารถแยกแยะเพศได้แล้ว จากการตรวจสอบพบว่าเป็นร่างของนางคิมและปาร์คเสี่ยวจิง เวลาเสียชีวิตก็คือประมาณ 20 วันก่อนพบศพ สถานที่เกิดเหตุนั้นดูแปลกประหลาดมาก มือจับประตูห้องและมือจับประตูห้องน้ำด้านในถูกเชือกมัดไว้ด้วยกันอย่างแน่นหนา ทำให้เป็นการยากที่จะเปิดประตูเข้ามาจากด้านนอก ตำรวจต้องตัดเชือกจากรอยแยกของประตูก่อนจึงจะเข้ามาได้ หน้าต่างทุกบานถูกปิดอย่างแน่นหนาไม่มีร่องรอยการบุกรุกใดๆหรือสามารถพูดได้ว่านี่คือห้องปิดตายที่สมบูรณ์แบบ จากการชันสูตรศพพบว่าไม่พบสารเคมีอันตรายหรือแก๊สพิษต่างๆในร่างกาย ไม่มีร่องรอยการได้รับบาดเจ็บใดๆ ปอดของทั้งคู่ก็ไม่มีร่องรอยการติดเชื้อของโรคระบบทางเดินหายใจที่กำลังแพร่ระบาดในช่วงนั้น จึงมีข้อสันนิษฐานไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตด้วยความหิวหรือเสียชีวิตด้วยความร้อนอบอ้าวภายในห้อง แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้ ทางนิติเวชจึงได้สรุปออกมาว่าเป็นการเสียชีวิตที่ยังไม่ทราบสาเหตุ เมื่อได้ลองไปสอบถามเพื่อนบ้านโดยรอบตำรวจจึงได้เข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ของสองแม่ลูกมากขึ้น นางคิมนั้นมีอาชีพเข็นรถขายข้าวสาร มีรายได้ไม่มาก แต่ก็พอประทังชีวิต และมีหลายคนที่พูดตรงกันว่า นางคิมมีนิสัยที่ค่อนข้างแปลก ไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับใคร ไม่มีใครรู้เรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของเธอมากนัก โดยเพื่อนบ้านของเธอนั้นไม่รู้แม้กระทั่งว่าเธออาศัยอยู่กับลูกสาว พวกเขาต่างคิดว่า เธออาศัยอยู่เพียงลำพังมาโดยตลอด เมื่อตำรวจตรวจสอบห้องของนางคิมโดยละเอียด ก็พบภาพวาดจำนวนมากอยู่ภายในห้อง บางภาพก็เป็นภาพที่มีการลงสีสดใสและดูมีความสุข แต่บางภาพนั้นก็แตกต่างออกไป คือเป็นเพียงภาพวาดเส้นขาวดำง่ายๆ ไม่มีการลงสี และเนื้อหาของภาพก็ดูแปลกๆ โดยการกล่าวถึงการตั้งครรภ์ของมนุษย์ อีกทั้งในภาพวาดยังแสดงให้เห็นอวัยวะภายในของมนุษย์อีกด้วย ตำรวจได้ลองไปสอบปากคำเพื่อนสมัยมัธยมปลายของปาร์คเสี่ยวจิง โดยจากคำบอกเล่าตำรวจก็พบว่า ปาร์คเสี่ยวจิงนั้นเป็นคนร่าเริงสดใส มีเพื่อนเยอะ และชอบเข้าร่วมกิจกรรมนอกเวลาเรียน คะแนนสอบก็โดดเด่น แถมยังพูดภาษาญี่ปุ่นได้อีกด้วย และที่สำคัญก็คือ เธอชอบและมีความสามารถในการวาดภาพ โดยเธอเคยเรียนวาดภาพอยู่ถึง 6 ปี และมีความฝันที่จะเป็นจิตรกรในอนาคต ตำรวจได้ตามหาครูศิลปะของเธอจนพบ ซึ่งเขาก็คุ้นเคยกับรูปแบบการวาดของลูกศิษย์ของเธอเป็นอย่างดี ตำรวจจึงได้นำรูปภาพที่พบในห้อง โดยเริ่มจากรูปภาพที่ดูสดใสให้ครูศิลปะดูก่อน โดยเขาก็บอกว่านี่เป็นผลงานของปาร์คเสี่ยวจิงอย่างแน่นอน แต่น่าจะวาดเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว แต่เมื่อตำรวจลองนำรูปภาพลายเส้นขาวดำให้เขาดู เขาก็รู้สึกประหลาดใจ โดยเขาบอกว่า จากลายเส้นมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผลงานของปาร์คเสี่ยวจิง แต่อารมณ์ของภาพนั้นดูแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยครูสอนศิลปะสันนิษฐานว่า หลังจากที่ปาร์คเสี่ยวจิ้งเรียนจบมัธยมปลาย เธออาจพบจุดหักเหครั้งใหญ่ของชีวิต ที่กระทบกระเทือนสภาพจิตใจ และความรู้สึกของเธอเป็นอย่างมาก ทำให้ภาพที่เธอวาดออกมาในภายหลังนั้น มีอารมณ์ที่ต่างออกไป ตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนต่อไปจนพบว่า ขณะที่ปาร์คเสี่ยวจิ้งยังเด็ก นางคิมได้หย่าร้างกับสามี ระหว่างที่เลี้ยงดูลูกสาวเพียงลำพัง ก็ถูกเพื่อนบ้านแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายลูกสาวตัวเอง อีกทั้งนางคิมยังต้องทำงานหนัก เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาใจใส่ลูก ขณะที่ปาร์คเสี่ยวจิ้งยังเรียนอยู่ชั้นประถม นางคิมไม่เคยให้กุญแจบ้านของเธอ ทำให้ปาร์คเสี่ยวจิงต้องนั่งรอแม่ของเธออยู่หน้าบ้านเป็นเวลาหลายชั่วโมง เป็นแบบนี้แทบจะทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็มีเพื่อนบ้านชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ชักชวนให้เธอเข้าไปรอแม่ที่บ้านของเขา แต่เขากลับทำการล่วงละเมิดทางเพศปาร์คเสี่ยวจิง ซึ่งในตอนนั้นเธอมีอายุเพียงแค่10 ขวบเท่านั้น จากนั้นปาร์คเสี่ยวจิงจึงถูกส่งไปอยู่ที่สภาคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กนานถึง 8 ปี ทางหน่วยงานสนับสนุนให้เธอเรียนหนังสือจนจบมัธยมปลาย ระหว่างนั้นเธอก็ยังเรียนศิลปะเพิ่มเติม โดยในช่วงนั้นเธอเองก็มีเพื่อนสนิทหลายคน ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองปาร์คเสี่ยวจิงก็ได้รับการวินิจฉัยว่ามีความบกพร่องทางสติปัญญาและทางพัฒนาการเล็กน้อย แต่ด้วยความพยายามของเจ้าหน้าที่และเพื่อนๆที่คอยสนับสนุนเธอ ก็ทำให้เธอเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กสาวที่แข็งแรงและร่าเริง โดยภายหลังเมื่อเธอมีอายุได้ 18 ปี ตามกฎหมายของประเทศเกาหลีใต้ เธอจึงต้องกลับมาอยู่กับแม่ของเธอตามเดิม แล้วภาพวาดของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นักจิตวิทยากล่าวว่า ผู้ที่ได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีในวัยเด็ก ภาพวาดของพวกเขาจะมีลายเส้นที่วุ่นวายสับสน มีเนื้อหาที่เป็นนามธรรม หรือแม้กระทั่งเต็มไปด้วยความโกรธเคือง แต่ภาพวาดของปาร์คเสี่ยวจิ้งนั้น มีลายเส้นชัดเจน และมีการกล่าวถึงรายละเอียดตั้งแต่ตัวอ่อนนั้นยังเป็นไข่จนกระทั่งเติบโตเป็นทารก รวมถึงอวัยวะต่างๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงอาการป่วยทางจิตของผู้วาด ภายหลังตำรวจได้ตรวจสอบรูปวาดภายในห้องโดยละเอียดอีกรอบ และก็พบว่าไม่ใช่ทุกรูปที่เป็นฝีมือของปาร์คเสี่ยวจิง แต่มีรูปที่วาดโดยนางคิมปนอยู่ด้วย โดยรูปที่นางคิมวาดนั้นจะเป็นรูปของสองแม่ลูกที่ลงสีด้วยสีสดใส แต่สิ่งที่แปลกก็คือ รูปของแม่ลูกในภาพนั้นมีวัยที่ใกล้เคียงกัน หน้าตาก็ดูคล้ายคลึงกัน หากไม่มีข้อความกำกับไว้ว่า ลูกสาวกับแม่ คนที่เห็นคงคิดว่าเป็นรูปวาดของพี่น้องกันมากกว่า เสื้อผ้าที่สองแม่ลูกสวมใส่ในภาพนั้นก็ดูหรูหรา และแต่งหน้าทาปาก ซึ่งมันตรงกันข้ามกับชีวิตจริงของปาร์คเสี่ยวจิง และนางคิมอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ในทุกรูปแม่ลูกจะหันหน้าเข้าหากันราวกับกำลังส่องกระจก โดยจากรูปวาดดังกล่าวนั้น นักจิตวิทยาได้บอกว่า นี่เป็นการแสดงออกถึงความลุ่มหลงของแม่ที่มีต่อลูกสาว เธอต้องการควบคุมลูกสาวในทุกๆด้าน ถึงขั้นที่อยากจะเป็นหนึ่งเดียวกับลูก ตำรวจได้ออกตามหาครอบครัวของนางคิมจนพบ และจากคำบอกเล่าของผู้เป็นน้องชายได้กล่าวว่า หลังจากปาร์คเสี่ยวจิ้งถูกส่งไปอยู่ที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กไม่นาน นางคิมก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้า และเป็นโรคกลัวคน อีกทั้งยังมีอาการประสาทหลอนที่รุนแรง โดยเธอเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชระยะหนึ่ง โดยหลังออกจากโรงพยาบาลก็ต้องกินยาตลอดเพื่อคุมอาการ ตำรวจยังพบอีกว่าในห้องเช่าของนางคิมไม่มีโทรศัพท์เลย อีกทั้งนางคิมก็ไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือ ซึ่งดูเหมือนเธอต้องการที่จะตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ และน้องชายของนางคิมยังกล่าวอีกว่า ครอบครัวไม่มีใครรู้เลยว่า เธอได้รับตัวปาร์คเสี่ยวจิ้งกลับมาอยู่ด้วยเมื่อหลายปีก่อน เพราะถ้าหากรู้พวกเขาก็คงจะคัดค้านอย่างเต็มที่ เพื่อนบ้านของนางคิมยังเล่าให้ตำรวจฟังอีกว่า ทุกครั้งที่นางคิมออกจากบ้าน จะล็อกประตูจากด้านนอกอย่างแน่นหนา ซึ่งแสดงให้เห็นว่านางคิมได้จำกัดเสรีภาพของลูกสาวอย่างสิ้นเชิง และเป็นเหตุผลว่าทำไมเพื่อนบ้านจึงไม่เคยเห็นหน้าของปาร์คเสี่ยวจิ้งเลย แม้จะอยู่ห้องติดกันมาเป็นเวลาหลายปี จากหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจตรวจพบ พวกเขาจึงได้สรุปว่า นางคิมคงจะมีอาการประสาทหลอนอย่างหนัก เธอแสดงออกถึงความรักที่เธอมีต่อลูกสาว ด้วยการจำกัดเสรีภาพ และบังคับควบคุมเธอทุกอย่าง ปาร์คเสี่ยวจิ้งผู้น่าสงสาร หลังจากกลับมาอยู่ข้างกายแม่ ก็แทบไม่เคยได้ออกไปจากห้องเล็กๆแห่งนั้นอีกเลย โดยจากคำบอกเล่าของเพื่อนๆของเธอที่สถานคุ้มครองเด็กได้บอกว่า หลังจากที่ปาร์คเสี่ยวจิ้งได้กลับไปอยู่กับแม่ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอหนีออกมาได้สำเร็จ และมาขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองเด็ก แต่เจ้าหน้าที่กลับบอกว่า เธอนั้นบรรลุนิติภาวะแล้ว พวกเขาจึงไม่สามารถให้ความช่วยเหลือใดๆได้อีก ในกล่องกระดาษใบหนึ่งที่ตำรวจพบในห้อง ตำรวจพบภาพวาดที่สองแม่ลูกสวมสูทสีดำทั้งหมด บนรูปไม่มีอักษรใดๆ รูปนี้แสดงออกถึงความหดหู่อย่างชัดเจน โดยนักจิตวิทยาได้กล่าวว่า ตอนที่นางคิมวาดรูปนี้ เธอคงจะเบื่อชีวิต และเบื่อโลกนี้เต็มทีแล้ว และรูปนี้อาจเป็นลางบอกเหตุที่สะท้อนว่า เธอกำลังวางแผนที่จะจบชีวิตของตัวเอง ซึ่งหากเปรียบเทียบกับภาพของปาร์คเสี่ยวจิง ภาพของเธอยังดูเต็มไปด้วยความหวัง โดยมีภาพชุดหนึ่งของปาร์คเสี่ยวจิง ที่วาดถึงชีวิตของคนที่ได้พบกับความรัก ได้แต่งงาน และมีชีวิตที่มีความสุขไปจนแก่เฒ่า ราวกับของปาร์คเสี่ยวจิงกำลังบอกว่า เธอเองก็แค่อยากมีชีวิตแบบคนอื่นทั่วไป ได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นของตัวเอง รูปใบสุดท้ายของภาพชุดดังกล่าว เป็นภาพคู่รักวัยชราที่นั่งบนหลังม้า และกำลังหวนรำลึกถึงความสุขในอดีตร่วมกัน แสดงให้เห็นว่าในจินตนาการของปาร์คเสี่ยวจิง ไม่มีภาพของการจบชีวิตลงเลย ถึงแม้ตำรวจจะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองแม่ลูกในช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเขา แต่ก็สามารถสรุปได้ว่า คดีอันแสนเศร้าในครั้งนี้เกิดขึ้นจากอาการป่วยทางจิตของผู้เป็นแม่ และความรักที่เธอมอบให้ลูกสาวของเธออย่างผิดทาง จนทำให้เกิดเรื่องราวสะเทือนใจในครั้งนี้ขึ้น ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ